ไก่น้อยห้าวเกินวัย อยากปะทะรุ่นพ่อซะแล้วเลย เบิ่งขนบัวโอ้โย ขนบัวห่างเนาะ ปวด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 โอ้ยเจ็บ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 บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดนั่นน่ะ บ่เฮ็ดสิเจ็บ ขนบัวกำลังออกเนาะ ขนกำลังปรุงใหม่เนาะ กำลัง ใกล้สี่เดือน ห้าวสุด สุดยอดเลย โอ้ยเฮ็ดกับแวมไพร์บ่ได้นะ บักหลาเอ้ย อะไรจะเป็น เจ้าแวมไพร์ เอาน้ำมูมาเนาะ มาผสมเอาแนวพันธุ์ โอ้ย เบิ่งให้เรารอเบิ่งเรารอเบิ่งให้จะได้เรารอ เรารอเบิ่งเรารอเบิ่ง เรารอเบิ่งได้เรารอ สิเจ็บขานะ พอแล้ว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 ไกลไกลไกลห่างๆ สุดยอดเลย สุดยอดเลย ใหญ่มาในสุดยอดเลยตัวนี้นะ รูปร่างลักษณะเลยครับ เบิ่งตัวดูแดง ขนาดตัวหนึ่งน้อยๆแล้วเนี่ยอายุน้อยๆสี่เดือนซื้อตัวนี้ ตัวแดงหมดแล้ว แข้งดำตัวดำเลยตัวนี้นะ ว่าจะมีสี ทองปนน้อยนึงเนาะ ห้าวสุด ขันเบิ่ง สร้างอยู่บ่ ขันยังบ่สร้างเท่าตี้นี่ เอาลองเบิ่ง ขันก็ยังบ่สร้างขันเด้อเนาะ แต่ว่าห้าวแฮงแล้วตัวนี้ น้อยๆเลย บ่สร้างขันเทื่อ เบิ่งหน้าตานี่ทรงเฒ่าขนาดเนาะแต่ว่ามันหาก็ได้แต่สี่เดือนได้แต่ไก่ตัวน้อยเนาะ หาก็สี่เดือนซื่อ โอ้ยเอาอีกแล้ว บ่เฮ็ดเจ็บ เจ็บขาเจ็บซบนะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว มึงดูตัวหนึ่งโคตรเฒ่าโคตรใหญ่ดู ตัวมันน้อยๆคีบสู้เขาโอ้ บ่ได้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  เทื่อหน้าก่อนเทื่อหน้าก่อนเทื่อหน้าใหญ่ก่อนนะเทื่อหน้าใหญ่มาหน่อยหนึงก่อน น้ำหนักอยู่กันจะเอาออกมาใส่จากบ้าน